วันนี้ก็มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีที่เราต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ เอาข่าวดีก่อนก็คือนิตยสาร CEO World นะคะ เขาก็ไปสำรวจผู้คน 120,000 คนจากทั่ว80 ประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วเขาก็พบว่าประเทศที่ เป็นประเทศที่เหมาะที่จะไป retire หรือไปเกษียณอายุเนี่ยค่ะ คุณสังมาคะ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับ 10 อันดับ 1 เป็นนิวซีแลนด์ อันดับ 2 เป็นลักเซมเบิร์ก อันดับ 3 เป็นสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็น่าสนใจเพราะว่าไทยเนี่ยติดอันดับนี้เนี่ยเป็นประเทศเอเชียประเทศเดียวเนาะใน 10 อันดับแรกนี่เราอยู่อันดับ
ใช่ค่ะ
10 นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราดู การท่องเที่ยวระยะสั้นระยะยาวเนี่ยไทยรู้สึกจะตกไปมากนะเหมือนเราสองคนก็รายงานข่าวว่า ต้องเทียบว่าเป็น เครื่องยนต์มันดับแล้วอะนะคะ สิ่งที่มันสะท้อนว่าเครื่องยนต์มันดับแล้วเนี่ยก็คือการที่ในรายงานฉบับล่าสุดนะคะTravel Trend ปี 2025 ฉบับหน้าร้อนเนี่ยของสถาบันวิจัยด้านเศรษฐศาสตร์ของ Mastercard นะคะเขาเนี่ยก็มีรายงานออกมาว่าจุดหมายปลายทางที่ได้รับความนิยมในช่วงหน้าร้อนก็คือมิถุนายนถึงกันยายนปีนี้นะคะเขาก็ไปดูปรากฏว่า 15 อันดับแรกนะคะ ไม่มีเมืองของประเทศไทยเลย คุณสังมา เมื่อก่อนเราจะได้ยินเนาะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตเชียงใหม่ หรือว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยยังไงต้องติดเนี่ย1ใน 15 1ใน 10 ต้องมี แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ10 อันดับแรกคือโตเกียวโอซาก้าปารีสเซี่ยงไฮ้แล้วก็จะมีมายอร์กาของที่สเปนโซลปักกิ่งมาดริดนะคะริโอเดจาเนโรแล้วก็สิงคโปร์ อันนี้ 10 อันดับแรก ส่วนอันดับที่ 11 เนี่ย อันนี้ก็มาแรงเลยค่ะ ยาจางของที่เวียดนามนะคะ 15 อันดับนี้ไม่มีประเทศไทยเลย ไม่มีสักเมืองเลยนะคะ ซึ่งทาง Mastercard เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มหันมาสนใจเรื่องอาหารการกิน การสัมผัสธรรมชาติ การดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็แสวงหาประสบการณ์ความทรงจำที่มีคุณค่ามากกว่าแค่เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวแบบเดิมๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคงต้องคิดหนัก คือเขาบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่อง wellness เนี่ย wellness trend index เนี่ยรายงานฉบับนี้บอกว่าประเทศไทยยังติดอยู่นะ
อือฮึ
ยังมีอันดับอยู่ แต่ถ้าเป็นจุดมุ่งหมายการท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ไม่มีเมืองของไทยติดอยู่ แล้วก็สิ่งที่เน้นคิดว่าน่าสนใจ คือเขาบอกว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่มคิดว่าเขาให้ความใส่ใจกับเรื่องความปลอดภัย การฉ้อโกงตามแหล่งท่องเที่ยวเนาะที่มันเพิ่มสูงขึ้นกว่า 28% ในช่วง High Season เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าแบบนี้จะเป็นอันที่นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าไม่ควรมานะคะเขาก็บอกว่าการคิดราคาเกินจริงทั้งร้านอาหารแท็กซี่บริษัททัวร์ปลอมหลอกให้จองที่พักนะคะตอนนี้เนี่ย
อ่า
Mastercard ถึงขั้นต้องใช้ AI ขึ้นมาคุ้มครองนักท่องเที่ยวเลยนะคะแต่ว่าพอไปดูแบบนี้แล้วเนี่ยเน้นไปดูที่คนที่เขาทำเรื่องท่องเที่ยวเขาคุยกันเนาะคุณสังมา
อืม
คือเขาบอกว่า ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอาอย่างเชียงใหม่ใช่ไหมคะคืออย่างเจ้าของเชียงใหม่ Sky Travel เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเบอร์2ของเรื่องทัวร์จีนที่เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้เขาบอกนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงไปกว่า 90% เมื่อวานเนี้ยไปโรงแรมที่ตรงหัวมุมลาดพร้าวตัดรัชดาค่ะคุณสังว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหรถทัวร์2ชั้นรถทัวร์เนี่ยวิ่งตลอดเลยจะเดินทะลุไปเนี่ยแทบต้องแบบว่าระมัดระวังตัวตอนนี้เงียบล้างเลยอ่ะ
เป็นคะ
ซึ่งคือเขาบอกพอไปดูสาเหตุโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไม่ใช่เขาไม่เที่ยวต่างประเทศนะเราเคยคิดว่าอ๋อเพราะเขาเที่ยวในประเทศเที่ยวในประเทศเขาก็เที่ยวแต่เที่ยวต่างประเทศเขาก็เที่ยวเพียงแต่ไม่มาไทยเขาไปญี่ปุ่นเวียดนามเกาหลีใต้นะคะแล้วก็ปัญหาที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยความไม่ปลอดภัยมันเกิดตั้งแต่เคสกรณีคุณหวังซิงเนาะที่ถูกลักพาตัวไปแล้วก็มาใช่แล้วก็มาเรื่องตึกถล่มนี่แหละค่ะตอนแผ่นดินไหวเนี่ยมันภาพพจน์ของประเทศไทยเนี่ยมันกระทบกระเทือนมากนะคะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ใช่เตียนเห็นทางททท.ตอนนี้ก็โอ้โหพยายามจะทำโครงการร่วมกับบริษัทจีนต่างๆเนอะเจรจาธุรกิจให้มีทั้งแบบว่าการเดินทางท่องเที่ยวแบบระยะสั้นระยะยาวนะคะขยายตลาดใหม่ๆแต่สิ่งที่ควรจะทำเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมายให้จริงจังมากขึ้นนะไม่ว่าจะทั้งเรื่องของคนที่มาค้ามนุษย์การหลอกลวงหรือว่าพวกที่ใช้ไทยเป็นฐานในการกระทำผิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนเทาจีนดำไทยดำไทยเทาเนี่ยต้องจัดการให้เข้มข้นไม่อย่างนั้นเราไม่สามารถที่จะดึงภาพพจน์ประเทศไทยกลับมาให้น่าเที่ยวเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ดาราจีนเนาะอืม